ครับสวัสดีครับ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใบแรกมาดูของอาจารย์หลุยนะครับผม ให้มา ให้เข้าสองงวดติดแล้วนะครับ เข้าบนตรงๆนะครับ งวดก่อนให้เข้าแปดสามนะครับหวยออกศูนย์แปดสามครับงวดที่แล้วให้เข้าเก้าสามนะครับ มางวดนี้ให้สองตัวบนมาหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้านะครับหนึ่งหกนะครับหนึ่งเก้านะครับสี่หกนะครับสี่เก้านะครับแล้วก็กันเบิ้ลหกหกนะครับ อาจารย์ให้เน้นที่สีแดงนะครับผม ให้เน้นหนึ่งเก้านะครับ สี่หกนะครับสี่เก้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับ มาดูอีกใบนะครับของแอดมังกรอีสานนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ สามเก้านะครับ เข้าตัวกลับครับหวยออกเก้าสามนะครับ งวดนี้ให้มาห้าสี่นะครับ ห้าห้านะครับ หกสี่นะครับแล้วก็หกห้านะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับผม สูตรสามตัวบนตรงๆนะครับ เข้ามาสองงวดติดนะครับผม งวดที่แล้วหวยออกแปดเก้าสามครับเข้านะครับงวดนี้ให้มา ตรงๆเลยนะครับ สามห้าเก้านะครับงวดนี้ ตรงๆเลยครับบนตรงๆสามห้าเก้านะครับ มาดูอีกใบครับสดสดร้อนๆนะครับผมเจ้ามือเครียดนะครับ เลขนี้ไม่ต้องกลับนะครับผม ให้สองตัวบนมาสองสามนะครับสองห้านะครับแปดศูนย์แปดเก้านะครับ แล้วก็ให้สามตัวบนมาเก้าสองสามนะครับเก้าสองห้านะครับ เจ็ดแปดศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะครับ ให้สองตัวล่างมาสามสาม สามหก สี่ศูนย์แล้วก็สี่แปดนะครับ มาดูอีกใบครับผมของใบแดงนะครับผมของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ให้สองตัวบนมา สามหกนะครับสามแปด ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่นะครับ แล้วก็ให้สามตัวบนมาหนึ่งสามหกหนึ่งสามแปด สองห้าหนึ่งแล้วก็สองห้าสี่ สองตัวล่างมาสองศูนย์สองห้า หกสี่แล้วก็หกเก้านะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับผมของอาจารย์หลุยนะครับ ในสองตัวบนมาหนึ่งสี่นะครับหนึ่งห้านะครับหนึ่งหกนะครับ หนึ่งเก้านะครับสี่หกสี่เก้านะครับกันเบิ้ลหกหกนะครับ ให้เน้นๆที่หนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับ แล้วก็ให้สามตัวบนมาหกหนึ่งสี่นะครับหกหนึ่งเก้า หกหนึ่งห้าครับหกสี่หกนะครับแล้วก็หกหนึ่งหก หกสี่เก้า เก้าหกเก้านะครับ แล้วก็ให้เน้นมาหก สี่หก หกสี่เก้านะครับ มาดูอีกใบครับผมของ พี่พันธ์นะครับผม ให้ชุดสามตัวบนมา สี่หกสามนะครับสี่เจ็ดสามนะครับสี่แปดสาม หก แปดหกสามนะครับแปดหกสี่นะครับแล้วก็เจ็ดหกสี่ครับ ชุดสองตัวบนมา หกสามหกสี่ แปดสามแปดหกนะครับ แล้วก็ให้สองตัวล่างมาหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองแปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของ คำชะโนดนะครับ บารมีบารมีปู่ศรีสุโธนะครับ วันนี้ให้สามตัวบนมา หกแปดเจ็ดนะครับผม แล้วก็ให้สองตัวล่างมา เจ็ดหกนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของแอดเอื้อลานะครับผม งวดที่แล้วให้เข้านะครับเข้าบนนะครับเก้าสามนะครับ ให้มาห้าเก้าสามนะครับเข้าเก้าสามนะครับ งวดนี้ให้สามตัวบนมาแปดสองสี่นะครับแปดสองหกนะครับ สองเก้าสี่ สองตัวบนให้มาสองสี่แล้วก็สองหก แล้วก็เก้าสี่นะครับ แล้วให้สองตัวล่างมาแปดเจ็ดแล้วก็เก้าสี่ครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของฝันเป็นจริงนะครับผม วันนี้ให้มา สามตัวบนให้มาเจ็ดหกแปดนะครับ สองตัวให้มาหกแปด แปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับผม งวดที่แล้วให้เข้านะครับแปดเก้าสามนะครับล่างห้าเก้านะครับ งวดนี้ให้มา ห้าสามหกนะครับ หกสามห้านะครับ แล้วก็สามห้าหกนะครับ สองตัวให้มาสี่เจ็ดนะครับ สองแปดแล้วก็สองเก้านะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของหนุ่มเจ้าพายุนะครับ ให้ล่างเท่านั้นนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม งวดนี้ให้สองตัวล่างมาหก สามนะครับหกเจ็ดนะครับหกแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ เน้นล่างเท่านั้นนะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ